วันนี้ครบ 7 วันเหตุโศกนาฏกรรมรถไฟขบวนรถด่วนไท่หลู่เก๋อหรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อทาโรโกะเที่ยวที่ 408 ชนเข้ากับรถบรรทุกตกรางขณะวิ่งผ่านอุโมงค์ต้าชิงสุ่ยเมืองฮวาเหลียนส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 50 รายดังนั้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวการรถไฟไต้หวันจึงทำการเปิดหวูดรถไฟเป็นเวลา 5 วินาทีที่สถานีฮวาเหลียนไถตงเกาฉงเจียอี้และผิงตงในเวลา 9:28 น.ซึ่งตรงกับเวลาที่รถไฟขบวนดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุขณะที่เจ้าหน้าที่ของการรถไฟซึ่งประจำอยู่ตามสถานีต่างๆทั้งหมดก็พร้อมใจติดริบบิ้นสีเหลืองไว้บนอกเสื้อเพื่อแสดงถึงความไว้อาลัยด้วย กัวคุนเย่นายสถานีรถไฟผิงตงกล่าวว่าการเปิดหวูดรถไฟเป็นเวลา 5 วินาทีวันนี้เพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและร่วมไว้อาลัยให้กับความกล้าหาญของพนักงานขับรถไฟทั้งสองท่านและไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในวันนี้ยังมีประชาชนที่เป็นกลุ่มแฟนคลับรถไฟไต้หวันเดินทางมาร่วมไว้อาลัยในช่วงเวลาดังกล่าวแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆเพียง 5 วินาทีแต่ทุกคนก็มาด้วยความตั้งใจเพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตให้ไปสู่สุคติมณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน